สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งเมนูตอนเช้า เมนูสุขภาพตอนเช้าพี่น้อง ตอน ตอนกลางเว็นนี่สิไปหยังล่ะตอนกลางเว็นไอ้สีดารับปากเพิ่นแล้ว รับปากเพิ่นไว้ว่าถ้า ถ้าลดน้ำหนักได้สองสามกิโล สิให้ออกไปกินข้าวข้างนอกว่าซั่น เพิ่นอยากออกไปเลาะเพิ่นอยากออกไปหาย่างอากาศดี ก็เลยว่า อาหารเช้านี่กินปกติกินไปเรื่อยๆกินไปบ่ต้องบ่ต้องอดอาหารบ่ได้ออกกำลังกายพี่น้อง กินไปกินตามกินได้ เพราะว่ากินได้ก็ ดีสำหรับเจ้าของ ถ้ากินไปได้ตลอดไป มันก็ดีสำหรับเจ้าของเองว่าซั่นดอก ก็กินข้าวโอ๊ตพี่น้อง กินข้าวโอ๊ตมานี่อันสิบกว่ามื้อมานี่ ก็น้ำหนักลดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ขนาดบ่ได้อดอาหารเด้กลางวันนี่กะกลางวันกลางเย็นนี่กะ อยากหยังก็พากันกินอยู่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ไอ้สีดาขอพิเศษแน่ว่าซั่น ขอหยังอะพี่น้อง ตอนเที่ยงไปกินข้าวนำกัน มาเบิ่งไอ้สีดาสิพาไปกินหยังตอนเที่ยงพี่น้อง อันคลิปนี้ตอนกินน่ะก็สิบ่ได้ถ่ายให้ ให้เห็นดอกพี่น้องเพราะว่าหยัง เพราะว่า ในร้านอาหารก็สิถ่ายน้อยหนึ่ง อยู่เรือนก็เฮ็ดให้เบิ่งแค่นี้ล่ะพี่น้องกินก็อย่าเบิ่งเถาะ เฮ็ด เฮ็ดสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักหยังก็เอาใส่ มักแบบใดก็เอาใส่ ของไอ้สีดาข่อยก็มั่วนิ่มไปพี่น้องบ่จักสลัดแหน่ ทั้งข้าวโพด ของข่อยนี่กีวีกับข้าวโพด ของไอ้สีดานี่โยเกิร์ตขาดบ่ได้เพิ่นมักโยเกิร์ต อยู่บ่ได้เพิ่นก็กินอยู่แล้วกินแต่โยเกิร์ตก็ได้ เอาผลไม้มาตืมเอาผลไม้มาใส่เอาผัก เอาผักมาใส่พร้อมพอมีรสพิชาติพอได้มันว่ามันบ่จืดชืดแน่ เพราะว่าเราบ่เบื่อพอได้ล่อให้เรากินนำพี่น้อง เพราะว่าสุขภาพร่างกายเราก็บ่ดีเด้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เรากินข้าวโอ๊ตมานี่ ไปตรวจเลือดผลเลือดเราก็ดีขึ้นเราเป็นเบาหวานพร้อม ทั้งเป็นเบาหวานทั้งเป็นความดันเด้อไอ้สีดาก็ได้ ของข่อยนี่ไทรอยด์เนาะ ไทรอยด์มันก็แฮงภูมิอยู่แล้ว ภูมิเจ้าของบ่อันนี้อยู่แล้ว มาพี่น้องมาเบิ่งอาหารเที่ยงนำกัน กินหยังมาเบิ่งนำกันเด้อจ้า
Prost.
Guck mal, kann man hier so.
No.
Und lecker. Lecker.
Fast so gut wie deins. Fast so gut wie von dir.
มื้อนี้กินไก่เด้อพี่น้องเด้อ ไอ้สีดากินสเต็ก สเต็กหมู Und lecker. กินข้าวแล้วตบท้ายกาแฟ กาแฟหอมห่วยห่วย กาแฟสสเปน กินข้าวร้านอาหารสเปน ดื่มกาแฟสเปนพี่น้อง สูตรเข้มข้น
Boah, ist der kräftig. Guck mal, Schatz, jetzt schnell.
Zehn Euro.
Gut. So, jetzt
Machen Video. Ah.
guck mal. In Thailand gibt nichts sowas.
Ja, machen Sie ein Restaurant auf, wir gehen in Thailand.
Gibt nur in, in, in Spanien Restaurant, ja?
Aber wir machen Spanien in Thailand.
Okay. Das ist gute Idee. Gute Idee, wir machen zusammen.
Jawohl.
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า กินแล้วก็สิพากันไปย่างเลาะจักคราว กินกาแฟแล้วก็สิพากันไปย่างจั่งสิโง่กลับเมือบ้านพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า พ้อกันคลิปหน้า หวัดดีจ้า